ชายชุดขาวนะครับที่ประชาชนเรียกว่าปู่พรหมมา ซึ่งทำพิธีกรรม บ้วนเพชรพญานาคนะครับพบการเผยแพร่คลิปต่างๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 นะครับจนถึงปีพ.ศ. 2561 โดยมีการทำพิธีกรรมในหลายพื้นที่นะครับเช่นจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดชัยภูมิจังหวัดภูเก็ตว้าวภาคใต้นะครับบ้านของฟิลิปเลยนะ
แต่กับเรื่องราวที่หลายคนเชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
เรื่องความเชื่อนี้มันก็เป็นเรื่องของ ความนิยมนะ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์กันครับนอกจากว่าจะเป็นการเล่นกลแต่สิ่งที่ทนไม่ได้ก็คือมีการถวายปัจจัยนะครับแล้วก็มีการให้เงินซึ่งปกติชาวบ้านในละแวกนั้นจะใส่กัน 10-20 บาทแค่นั้นแหละแต่ว่ามันจะมีหน้าม้าบางคนที่เขาสังเกตนะครับแทรกเข้าไปในแถวแล้วมีการใส่แบงค์พันแบงค์500นะเป็นการกดดันให้คนที่อยู่ในแถวนี้ต้องใส่แบงค์ร้อยแบงค์ไหลไปด้วยซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเข้าข่ายการแลกผลประโยชน์
ว่าปู่พรหมาทำได้อย่างไรอยากรู้ไหมล่ะ
พิธีนะฮะรับเพชรพญานาค บ้วนออกมาจากปากแล้วก็ใส่ในมือ
พราหมณ์คนนี้ก็ได้ลงไปแล้วก็ทำพิธี หลังจากนั้นก็ขึ้นมานะครับพร้อมกับมานั่งที่อาสมของตัวเองพร้อมกับบ้วนเม็ดเพชรพญานาคนี้ออกมาแล้วก็มีประชาชนเนี่ยมาแบมือเพื่อขอรับ
เรื่องความเชื่อนี้มันก็เป็นเรื่องของ ความนิยมนะฮะ ความนิยม ในตัวบุคคลด้วยนะครับบางคนเห็นสื่อเขานิยมโอ้นะครับ อย่างพวกดาราดังๆเนี่ยอ้าวไปวัดไอ้ไข่เนี่ยไปเส้นไปเส้นอะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็เริ่มแล้วศรัทธาวัดไอ้ไข่บ้างแล้วนะครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์กัน
แต่กับเรื่องราวที่หลายคนเชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ จะเกิดอะไรขึ้นหากใครคนหนึ่งอ้างตนว่าเป็นผู้ทรงศีล และเขา คายเพชรพญานาคออกจากปากตัวเองได้
แล้วแฟนคลับของฟิลิปมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับกับท่านปู่พรหมมา
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาโดยปราศจากข้อสงสัยนี่คงเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย
จะได้มีเงินทองไหลมาเข้ากระเป๋าเยอะแยะมากมาย
นอกจากว่าจะเป็นการเล่นกลถ้า มนุษย์จับไม่ได้นะครับผู้ชมจับไม่ได้ผู้ที่ศรัทธาจับไม่ได้มันก็คือสิ่งปาฏิหาริย์
ปู่พรหมมาท่านก็รู้ตัวนะครับช่วงนี้นะครับ หลายปีนี้ท่านก็กบดานนะครับไม่ แผลงอิทธิฤทธิ์อะไรเลยครับก็กราบขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับและก็ขอบคุณข่าวดังข้ามเวลานะครับของช่อง 9ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ เย้ฟิลิปลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมมั่นใจในนางฟ้ามายากล ผมว่ามันตอบทุกโจทย์ในงานเลี้ยง มันใหม่ มันแปลกมันมีความต่าง โทรเลย